ลือสะพัดกุนซือเอ็มย่องเงียบมอบตัวรับทราบ3ข้อกล่าวหาหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่าง แตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังได้มีรายงานว่าเจอร่างของนักแสดงสาว แตงโมนิดาหลังกู้ภัยยืนยันจากการแต่งกาย ลอยน้ำตรงข้ามท่าเรือพิบูลสงครามต่อมากระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทแตงโมนิดาได้ยอมรับสารภาพแล้วว่าให้การเท็จ เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาลหลังได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจเมืองนนทบุรีในข้อหาให้การเท็จหมู่ 172 โดยมีนายศิระเจนจาคะอดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครมาด้วยโดยยืนยันว่าไม่เคยพูดตั้งแต่แรกว่าแตงโมฉี่บนเรือเพราะไม่เห็นแต่มีแต่แซนบอก ซึ่งกระติกไม่เคยให้การว่าเห็นแต่อย่างใด จึงขอเตือนอีกทั้ง4คนขอให้พูดความจริงยังไม่สาย ขอให้เห็นแก่แตงโมพร้อมกันนี้ระบุด้วยว่าหลังเกิดเหตุแตงโมพลัดตกเรือกุนซือเอ็ม เป็นคนบอกให้ทุกคนให้การไปในทิศทางเดียวกันล่าสุดเพจบิ๊กเรียนรายงานว่ามีกระแสข่าวลือว่ากุนซือเอ็มซึ่งเป็นคนวางสคริปต์ให้5คนบนเรือเตรียมคำให้การดอดย่องเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจเมืองนนทบุรีเพื่อรายงานตัว รับทราบข้อกล่าวหาซึ่งพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาดังนี้ ให้การเท็จตามมาตรา 172 ยุยงส่งเสริมให้กระทำความผิดมาตรา 84 ทำลายหลักฐานมาตรา 184 ทั้งนี้ตำรวจยืนยันว่าเข้ารับทราบข้อกล่าวทั้งหมดแล้วแต่ยังเป็นที่เคลือบแคลงใจต่อสื่อมวลชนว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ต้องรอฟังตำรวจเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง